เอาเป็นว่า ทำแบบใดเหรอที่ทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้ปรองดองกัน ธรรมะนั้นก็คือ ธรรมที่มีแต่ให้ ธรรมที่มีแต่ให้นั่นแหละจะทำให้ทุกคนปรองดองกัน พวกเราพวกเราลองนึกภาพว่า เรามีอะไรเราก็แบ่งปันเขา เรามี อาหารการกินดีๆเราก็แบ่งปันกัน เรามี ธรรมะดีๆ เราก็แบ่งปันกัน เรา มี หัวใจที่เย็นที่สบายแล้วพ้นทุกข์แล้ว เราก็ให้ความเย็นสบาย ของ หัวใจของเรานี่แหละให้แก่เขาได้ซึมซับ เนี่ย การให้หัวใจกันและกันนี่แหละ การให้ธรรมะที่งดงามเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นี่แหละ การให้วัตถุธาตุ ที่พวกเราพอที่จะแบ่งปันได้เราให้กันนี่แหละ เรียกว่าให้รูปด้วยให้นามด้วย ให้ธรรมธาตุ ให้หัวใจด้วยนั่นเอง การให้ทั้งสามลักษณะนี่แหละ จะทำให้ ทุกคนบนโลกใบนี้ปรองดองกัน มันเป็นเรื่องง่ายนะ แต่ มันต้องเริ่มจากอะไรก่อนล่ะ พวกเราว่ามันต้องเริ่มยังไงล่ะ มันไม่ใช่ว่า ในใจโกรธอยู่แต่ข้างนอกให้ <laughs> เอาของไปให้แต่ยังหน้าบุญหน้าบึ้งไม่ใช่นะ ถูกไหม มันต้องให้ออกมาจากหัวใจอะ หัวใจที่มันบริสุทธิ์แล้วหัวใจที่มันแจ้งมันเต็มแล้วอะ หัวใจที่มันรู้ว่า ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายเราจะไม่กลับมาเกิดอีก การให้ด้วยหัวใจที่มันรู้แจ้งแล้วเต็มเปี่ยมและประจักษ์แล้วนี่แหละ มันถึงจะ ส่งผลไปยังผู้รับพวกเราว่าจริงไหม มันไม่ใช่เป็นการเสแสร้ง ถูกไหม มันไม่ใช่ให้เพื่อหวังที่จะอะไรได้อะไรบางอย่างนะ แต่มันเป็นการให้โดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลย ทุกคนบนโลกใบนี้จะปรองดองกัน พวกเราว่าใช่ไหม ใครจะโกรธเราไม่เป็นไร เราให้ ปัญญา เราให้ความรู้เราให้การให้อภัย เราให้หัวใจ ที่ไม่ต้องการสิ่งใด มันมีแต่ให้เห็นไหม มันมีแต่ให้ ใครก็ตามนะ เมื่อเป็นผู้ที่ได้รับ พวกเราลองนึกภาพว่าพวกเราไปอยู่กับ อ่า หมู่ชน หมู่เพื่อน หมู่ อ่า สังคมใดก็ ก็ได้ พวกเราไปแบบไม่รู้อะไรหรอก ก็ไม่เคยเจออะไรที่มันงดงามเลย ไม่ได้สนใจมาเพื่อจะมาทำงานหาเงินหารายได้ อุปมานะ เพิ่นว่าเราไปถึงสังคมนี้ โรงงานนี้หรือสถานที่ใดหรือ หมู่บ้านใดก็ดี เราเข้าไปปุ๊บ เอ้า ทำไมเขาถึงยิ้มแย้มให้กับเรา ทำไมเขา มาคุยกับเราดีจัง เฮ้ย ทำไมเราถามอะไรไปเขาพูด โอ้โห ให้หัวใจเราจังเลย เขาแนะนำดีมากทุกอย่างเลย เราไม่รู้อะไรเขาให้เรารู้ทุกอย่างเลย เราขาดเหลืออะไรเขาแบ่งปันเรา เราไม่เข้าใจเราไม่รู้สิ่งที่เขาสอนเราบอกเราแนะนำเราประหนึ่งว่า เราเป็นลูกหลานครอบครัวเขาอะ เรายังไม่รู้แจ้งในธรรมเลย เขาก็อธิบายพูดโน้มน้าวชี้ให้เห็น เขาให้ความเมตตากรุณาให้ ธรรมะแก่เรา ชี้ให้เห็นถึงความเบาความโล่งความที่ อย่าไปถือครองสิ่งใด อย่าไปทุกข์กับสิ่งใด เขาสอนให้เรา อย่าถือครองสิ่งใด ก็สอนให้เราให้เหมือนเขา โดยที่เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึง ถึง ได้มีแต่ความเบาความโล่งความอุ่นใจเวลาเข้าใกล้เขา ทำไมความรู้สึกว่า ความเห็นแก่ตัวมันไม่มีเหลือเลย เมื่อเราอยู่กับเขา มันมีแต่ความรู้สึกว่ามีแต่ให้กันน่ะ มันจึงมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมน่าอยู่จังที่นี่ อยากช่วยเหลือเขาตอบแทนน่ะ ขอให้เขาบอกเถอะเราจะช่วยเขาตอบแทนแล้วตอบแทนเขา เราจะเป็นพี่เป็นน้องกับเขา เราจะปกป้องดูแลกันและกัน มันจะมีความรู้สึกว่าอยากให้ตอบแทน พวกเราว่าจริงไหม แล้วพวกเราจะปลองดองรักใคร่กลมเกลียวกันเลย เนี่ยการให้ มันให้ทุกลักษณะเลย ก่อนที่จะให้ได้เนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละ ก่อนที่จะให้ได้ จิตของเราดวงนี้จะต้องแปรสภาพก่อน จากความมีตัวตนความเห็นแก่ตัว ต้องแปรสภาพเนื้อธาตุของจิตเราเป็นเนื้อองค์ปัญญา ที่รู้แจ้งในความไม่มีเรา เรียกว่า จิตของเราต้องแปรสภาพ จนรู้แจ้งในอนัตตาธรรม ไม่ใช่อัตตาตัวตนนะ เพราะธรรมชาติของพวกเราสัตว์โลกล้วนแล้วแต่มีความเป็นตัวเป็นตนสูงมาก ทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่ทำเพื่อตัวทั้งสิ้นแหละ เพราะอะไร เพราะอัตตาตัวตนไง จิตอวิชชามันจะสร้างอาการปรุงแต่งแล้วก็ยึด แล้วก็ถือครองทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรูปและนาม มันจะมีความเป็นเราเป็นของของเราทั้งสิ้น นั่นแหละคือจิตอวิชชา ตัวตนจะมาก เอะอะก็เราของเรา ของข้าไม่ใช่ของแก แกจะมาแย่งอะไรของข้าแกจะมาอะไรข้ามันจะมีข้ามีแก แล้วก็ทะเลาะเบียดเบียนโกรธเกลียด มันไม่มีหรอก อยู่ร่วมกันแล้วอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีแต่จะแตกแยกกัน พวกเราเห็นสังคมในเมืองไหม มีแต่จะแตกแยกกันไปเรื่อยเห็นไหม ความเป็นอัตตาตัวตนมาก มันไม่มีทางจะปรองดองกันได้หรอก อยู่ข้างบ้านกันยังไม่คุยกันเลย จะมาแบ่งข้าวปลาอาหารกันยิ่งไปกันใหญ่เลย ขนาดไปทำบุญกุศลในวัดในสถานที่เดียวกัน ยังทะเลาะกันเลย ยังแทบจะเข่นฆ่าด่าทอโกรธเกลียด ทำลายกันและกันเลย พวกเราว่าถูกต้องไหม นั่นหมายความว่าจิตของพวกเรานี้ มันเป็นจิตที่ มีอวิชชาเต็มเปี่ยมเลย จิตอวิชชาจะมีแต่ความเป็นตัวเป็นตนจำไว้เลยนะ อัตตาตัวตนจะมาก ของข้า ของแก อะไรเอะอะก็ของข้า บ้านข้า รถข้า กระดาษข้า ที่ดินข้า นี่ร่างกายข้า ความพอใจของข้า มันจะมีแต่ความเป็นตัวเป็นตน เรียกว่าอัตตาตัวตน ตรงนี้เข้าใจเนาะพวกเรา จิตพวกเรามันเริ่มต้นมาแบบนี้ มานานแสนนานแล้ว เรียกว่าอัตตานุทิฏฐิ คือความเห็นว่ามีตัวตน เป็นจิตอวิชชานั่นเอง การที่พวกเราจะอยู่ร่วมกันได้นะ จิตพวกเราทั้งหลายจะต้องแปรสภาพ จากเนื้ออวิชชากลายเป็นเนื้อองค์ปัญญา พวกเราจำไว้นะ จิตของพวกเราจะต้องแปรสภาพกลายเป็นเนื้อองค์ปัญญา มันจะเปลี่ยนจากเนื้ออัตตาตัวตนกลายเป็นอนัตตาแทน พระพุทธเจ้าจึงบอกสอนเรื่องอนัตตาธรรมไง เป็นธรรมะตัวเดียวที่ทำให้พวกเราพ้นทุกข์ พ้นวัฏฏะและเข้าสู่ยุคศิวิไลด้วย คือทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขเลย เพราะมันจะไม่มีอัตตาตัวตนนั่นเอง เรียกว่าอนัตตาธรรม จิตของพวกเราขาดองค์ความรู้เรื่องอนัตตาธรรม อนัตตาธรรมนี่คือความที่พวกเราเห็นว่าทุกสรรพสิ่งเลยไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเรา มันจึงแบ่งปันกันไง มันจึงให้รูปได้ ให้นามคือความรู้ได้ ให้หัวใจแก่กันและกันได้ ให้วิชาพ้นทุกข์แก่กันและกันด้วยหัวใจโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนให้ความเมตตากรุณาต่อกัน อะไรเกิดแล้วเออก็ช่างเถอะ เคยทำผิดพลาดมากับเรา ทำกรรมกับเราไว้หนักเลย ไม่เป็นไร มันผ่านไปแล้ว จะทำร้ายเราจะเคยโกรธเกลียดอาฆาตจะทำให้พวกเราพังพินาศมาก็ตามเมื่อจิตของพวกเราได้รู้แจ้งในอนัตตาธรรมแล้ว พวกเราจะมีแต่การให้อภัยกัน เพราะมันเกิดแล้วมันผ่านไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้หรอก อืม ช่างมันเถอะ กรรมอันใดที่เคยล่วงกันมา เออ ก็ช่างมันเถอะ มันไม่เป็นไรหรอก มันผ่านไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่โกรธข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีข้ามชาตินะ นี่ผู้ที่รู้แจ้งอนัตตาธรรม แต่ถ้าผู้ที่ยังไม่รู้แจ้งอนัตตาธรรม ยังเป็นอัตตาตัวตนอยู่ ยังเชื่อว่าเป็นเราของเราตัวข้าของข้าอยู่เนี่ย มันจะไม่มีหรอกให้อภัยกันนะ แกทำฉันใช่ไหม เดี๋ยวแกเจอฉันแน่ แน่ <laughs> พวกเราเข้าใจชัดเจนไหม พวกเรานึกภาพนะ สมมุติว่ามีรถคันหนึ่งวิ่งมาแต่ไหนไม่รู้พุ่งเข้ามาหน้าบ้านเราชนรั้วเราปึ้งเลยพังเลยแตกเลย ปรากฏว่ารั้วเหล็กนั้นกระเด็นมาชนกระจกหน้าบ้านแตกอีกหลานเราเล่นอยู่ตรงนั้นโดนกระจกนั้นกระแทกเป็นแผลเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ และคนที่มาชนนั้นตอนนี้ก็สาหัสนะเนื่องจากว่าหลับใน พวกเราไม่ได้ทำอะไรเราอยู่เฉยๆนะ แต่เขามาชนทำให้หลานเราบาดเจ็บด้วยบ้านพังด้วย พวกเราว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรือยัง เกิดขึ้นแล้วถูกไหม ผู้ที่ยังมีอัตตาตัวตนมากๆเป็นไง เรียกว่าจิตอวิชชาเต็มเปี่ยมเนี่ย จิตที่มีความไม่รู้เต็มเปี่ยมจะปรุงแต่งยึดว่าเป็นเราว่าเป็นของของเรา เกิดอะไรขึ้นเดินออกไป โอ้ยด่าโกรธเกลียดแบบนี้ว่าแทบจะเอามีดอิโต้มาสับรถคันนี้เลย <laughs> ถูกไหม โทรศัพท์โทรหาตำรวจเรียกมาจัดการด่วน ประกันนี่เคลียร์ด่วนโอ้ยโกรธมากเกลียดมากนี่ว่าจะเอากันคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าเลยนะ นี่คือจิตอวิชชาที่มีความเป็นตัวเป็นตนเห็นแก่ตัวสูงมากคือเชื่อว่ามีตัว แล้วพวกเราล่ะ ถ้าเป็นเราพวกเราจะเป็นยังไง ถามหัวใจตัวเองดูนะ ทีนี้ถ้าเป็นจิตที่เห็นอนัตตาแล้ว คือรู้แจ้งว่าร่างกายนี้มันเป็นวัตถุธาตุของโลกใบนี้ เป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่เราแค่มาอาศัย ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา เราแค่มาอาศัย เห็นแจ้งได้เมื่อไหร่แบบนี้ว่านะว่ามันไม่ใช่ร่างกายเรานะ เห็นแจ้งว่าไอ้ร่างกายนี้มันมีขึ้นมาเพราะเราคิดเอาเอง คือเห็นเสียงที่พูดในใจ เห็นเมื่อไหร่น้ำตาร่วงสาธุเลย และต้องละเอียดกว่านี้อีกต้องรู้แจ้งถึงขั้นที่ว่า เห็นว่านามธาตุเนี่ยก็คืออาการรู้เนี่ย มันรู้เองไม่ใช่เรารู้ ความคิดที่มันคิดอยู่นี้ไม่ใช่เราคิด มันเป็นอาการปรุงแต่ง มโนภาพที่นึกก็ไม่ใช่เรา มันเป็นอาการปรุงแต่ง อารมณ์สุขทุกข์สงบวุ่นวาย เป็นอาการปรุงแต่งทั้งสิ้นไม่ใช่เรา แม้แต่ความทรงจำที่เราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ จดจำว่าเราเป็นมนุษย์มาตั้งแต่เด็ก มันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง มันไม่ใช่เราด้วย เป็นอาการทั้งหมดเลย เมื่อพวกเราเห็นได้แบบนี้ว่าทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรเป็นเรานะ เห็นเรียกว่าเห็นอนัตตาธรรม ดังที่พระพุทธเจ้าบอกว่ารูปนามหรือขันธ์ห้า ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา สังเกตอยู่ภายใน สังเกตดูที่รู้อยู่นี้ มันรู้เองใช่หรือไม่ ขณะที่คิดอยู่นี้เขาคิดเองใช่หรือไม่ ขณะที่นึกมีอารมณ์ทรงจำเขากระเพื่อมปรุงแต่งของเขาเองใช่หรือไม่ เราอยู่ไหน จิตดวงใดพวกเราคนใดก็ตามนะ สังเกตอยู่ภายในเห็นธรรมชาตินี้ เขาทำงานของเขาเอง หัวใจก็เต้นเองเนี่ย ตอนนี้มันก็หายใจเองเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลย